ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในครั้งแรกของปีการศึกษานี้และครั้งแรกของภาคเรียนนี้นะคะ เราเจอกันก่อน ก่อนที่จะเจอกันจริงๆ เจอกันตามคลิปวิดีโอนี้ที่คุณครูจะส่งให้นักเรียนนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาคุยให้นักเรียนฟังมาพูดกันนะคะ ในเรื่องการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นักเรียนจะทำอย่างไร จะเรียนยังไงตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิด เราจะมีวิธีการดูแลร่างกายของเราด้วยนะคะ เราต้องการอย่าตกนะคะ เราต้องช่วยกันนะ และสำหรับการเรียนรู้นั้น นักเรียนก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องขยันทำแบบฝึกหัด เมื่อนักเรียนอ่านคลิปนี้แล้วดูคลิปจบแล้วที่คุณครูส่งไปให้นะคะ ให้นักเรียนช่วยทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เพื่อตัวนักเรียนเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยค่ะ เรามาเรียนเริ่มแรกกันเลยบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งเรื่องอะไร นักเรียนมาดูนะคะ ว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ ก็คือเรื่องจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ แต่ว่าเรายังเรียนไม่หมดนะคะ ในบทนี้เราเรียนในตอนนี้นะคะ เราเรียนเฉพาะให้เราอ่านจำนวนเป็น อ่านเป็น เขียนเป็นนะคะ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ เขียนเป็นเลขไทยได้ เลขอาราบิกได้ แค่นั้นเองนะคะ คุณครูจะใช้ให้นักเรียนดูนะคะ เป็นตารางนะคะ เป็นตารางเนี่ย ตารางร้อยนะ เรียกว่ามีตารางร้อย ตารางหน่วยนะคะ ตารางสิบ เป็นส่วนประกอบนะคะ นักเรียนมาดูในอันดับแรกนะคะ อันดับแรกนั่นดูนักเรียนดูก่อนนะคะ นี่คือเป็นแผ่น เป็นแผ่นแผ่นนี้เป็นตารางร้อย ถ้านักเรียนอยากดูเป็นแผ่นสิบ สิบก็คือเป็นแท่งสิบอย่างนี้นะคะ เนี่ยแท่งสิบอย่างนี้ นี่คือแท่งหนึ่งที่เป็นสิบ นี่หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นร้อยนี่คือเป็นร้อย อันนี้เป็นหน่วยนะคะ หน่วย อันนี้ทั้งหมดมีกี่หน่วยนักเรียนลองนับดูนะคะ ทั้งหมดมีหกหน่วย อันนี้มีกี่สิบ ทั้งหมดมีกี่สิบ นักเรียนลองนับดู ก็มันมีสามแท่ง แสดงว่าก็เป็นสามสิบ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อย ตรงนี้หลักร้อย นักเรียนดูนะคะ หลักร้อยก็มีกี่ร้อยล่ะ เราก็นับดูว่ามีกี่แผ่น ก็แผ่นหนึ่งหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อย แผ่นที่สองก็สองร้อย แผ่นที่สามก็สามร้อย แผ่นที่สี่ก็สี่ร้อย ก็สรุปว่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่ร้อยคะ อ่า สี่ร้อยนะคะ ต่อไป ตรงนี้ นักเรียนลองนึกดูที่ว่ามันจะเป็นร้อยหรือเป็นหนึ่งพัน นะคะเพราะว่ามันมีมากแสดงว่าตรงนี้เป็นหนึ่งพันนะคะเป็นแท่งแท่งละหนึ่งพันเพราะว่าเอาที่เป็นที่เป็นสิบสิบที่เป็นเป็นเป็นร้อยร้อยเนี้ยนะคะเป็นสิบแผ่นรวมกันก็จะได้เป็นหนึ่งพันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเราก็จะเขียนเป็นตัวเลขตัวหนังสือเป็นตัวเลขอินโดอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่า เมื่อกี้เราดูในแผ่นนี้นะคะเป็นตารางร้อยเนี้ย ตารางร้อยตรงนี้เป็นตารางร้อย ตรงนี้นักเรียนนับดูนะคะว่ามันมีกี่แผ่น นักเรียนนับดูนะอ่าทั้งหมดมีกี่แผ่นกองละกี่แผ่น อันนี้หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย แสดงว่ากองนี้ห้าร้อยกองนี้ล่ะได้เท่าไหร่ อ่านักเรียนคงจะนับได้แล้วนะคะอ่านี่ก็หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อยตรงนี้ก็ห้าร้อยตรงนี้ก็ห้าร้อยถ้านักเรียนไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็มารวมกันเลยนับรวมกันเลยว่าหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย เก้าร้อยต่อไปก็ต้องเป็น หนึ่งพันนะคะเพราะฉะนั้นเอาทั้งสองเนี่ยสองกองนี้มารวมกันนะคะเอามารวมกันมันจะได้หนึ่งแท่งตรงนี้ ก็จะได้เป็นหนึ่งพัน เนี่ยหนึ่งพันนะคะหนึ่งพันเลยนะคะก็คือจำนวนนะคะเป็นตารางร้อยสิบแผ่นก็จะได้เป็นหนึ่งพันนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูต่อไปทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการเขียนเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะคะเราดูไปแล้วตรงนี้ ว่าเขียนการเขียนจำนวนเขียนยังไงเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือต่อไปมาดูตรงนี้ ตรงนี้ให้นักเรียนลองเขียนดู นะคะลองเขียนดูนักเรียนมาดูนะคะว่าตรงเนี้ย อ่ามันตรงนี้ มีเลขหนึ่งเลขสี่เลขสาม ทีนี้ก็บอกว่าเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ในหลักร้อยมีค่าหนึ่งร้อย ต่อไปเลขสี่นี้อยู่ในหลักสิบนะคะก็มีค่าสี่สิบ ต่อไปเลขสามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสามหน่วยมีค่าสามเพราะฉะนั้นให้นักเรียนลองเขียนดูที่คะนักเรียนลองเขียนดูเขียนเป็นจำนวนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็เป็นตรงตัวหนังสือดูนะคะว่าเขียนได้ยังไงนะ ทีนี้ มาดูว่า อ่ามาดูว่าตรงนี้นะคะตรงนี้เมื่อกี้ เขียนได้ยัง ถ้าเขียนได้แล้วนี่มาดูตรงนี้นะคะมาดูเลยค่ะ มาดูเลยนะคะคุณครู เนี่ยคุณครูเขียนให้ดูแล้ว นะคะ นี่เป็น เลข ตรงนี้ก็คือตรงนี้มันจะเป็นเลข ตรงนี้เป็นเลขอาราบิกตรงนี้เป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้ก็เป็นเลขไทยนะคะเข้าใจนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราก็มาดูแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองตามดูนะคะ ลองตามแบบฝึกหัดตรงนี้ดู นะคะทั้งหมดมันมีสิบข้อ ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็น เนี่ยก็ให้เป็นตัวหนังสือมาให้เขียนตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเป็น เลขอาราบิกนะคะเขียนเป็นเลขอาราบิกตรงนี้เขียนเลขอาราบิกตรงนี้ก็จะได้คุณครูจะลองเขียนให้ดูนะหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปดอ่า อืม ของคุณครูไม่สวยนะนักเรียนก็เขียนให้สวยก็แล้วกันนะคะต่อไปตรงนี้ก็เป็นเลขอะไรก็เลขหนึ่ง เลขเก้าเลขเก้าไตนะคะนักเรียนเขียนได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนักเรียนของคุณครู อ่าต่อไปก็เลขแปดไต อ่า อืมนะเขียนได้นะคงทำได้นะคะ นี่คือแผ่นแรกต่อไปแผ่นที่สอง แผ่นที่สองนักเรียนก็มาดูนะคะตรงนี้แผ่นที่สองตรงนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว เป็นตัวอย่างนะคะตรงนี้มันเขาไม่ใช้เป็นตารางร้อยแต่ก็ใช้เป็นหลักนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนักเรียนดูนะคะนี่หลักร้อย นี่หลักสิบ อันนี้หลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมีกี่ร้อยเราก็นับลูกคิดดูว่ามันมีกี่ร้อย ก็หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยอ่าตรงนี้ก็เป็นห้าร้อย อ่าตรงนี้กี่สิบล่ะ อ่าก็นับดูตรงนี้กี่หน่วย เนี่ยก็มีตัวอย่างก็ให้ตัวอย่างมา นักเรียนดูตัวอย่างนะคะเมื่อดูตัวอย่างได้แล้วนักเรียนก็ไปตามในแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้มีทั้งหมดสามข้อลงมาลงในสมุดนะคะตามลงในสมุดเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งคลิปมาให้คุณครูดู นะคะ ดูว่าเป็นยังไงมั่งผลงานชิ้นแรกของเรานะคะสำหรับ ตอนนี้นะคะต่อไปนะคะ คลิปต่อไป ต่อไปนะคะก็ จบแล้วค่ะนะไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันวันหลัง ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย